สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 ตุลาคม ปี 66 นะครับ วันนี้ก็หลังหวยออกนะครับ พูดคุยหลังหวยออก ใครถูกหวยมั่งดีใจด้วยนะครับเนาะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วยนะครับ ส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ หวยออกมาแนวนี้ บ่าวสารคามห่างไกลความเจริญมากเลยนะครับเนาะ เสียดายมาก ออกสามงวดและสี่งวดนะครับเนาะ ออกเกินความคาดหมายนะครับเนาะ ถ้าใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย แนวทางว่ารัฐบาลไทยวันนี้ผลออกมานะครับ สองตัวล่าง 44 นะครับ เบิ้ลอีกแล้วครับท่านนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็ล่างก็ 66 นะครับ วันนี้ 44 นะครับ แน่นอนมากเลย ไปไปมาๆ รัฐบาลไทยเราก็ไม่ต่างจากฮานอยนะครับ พากันเบิ้ลตะพึดตะพือนะครับเนาะ <laughs> บางคนติเป่าน้ำ ไอ้เป่าน้ำเอานะครับเนาะ ผู้ลางคน โอ้ย จักสิว่าจังใด บนนะครับ บน 446 สามตัวนะครับ น่าจะเป็น 644 ให้จบๆ ไปเลยนะครับเนาะ 931 446 แม่ สุดยอดมาก น่าจะเป็น 644 ให้จบๆ ไปเลย จะได้รู้เรื่องไปเลย หวยออกแปลกๆ สองสามงวดนะครับเนาะ สองสามงวดแล้ว บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก ส่วนใครถูกดีใจด้วยนะครับ ใครถูกดีใจด้วย หวยออกถ้าเบิ้ลนะครับ บ่าวสารคามไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะ กูโซบิ๊กเลย ห่างไกลความเจริญมาก เกินความคาดหมายนะครับเนาะ 202 งวดก่อน 202 66 หามนะครับเนาะ งวดนั้นหาม บนหามล่างเบิ้ลนะครับเนาะ งวดที่แล้ว งวดนี้เบิ้ลหน้านะครับ 446 ล่าง 44 นะครับ แน่นอนมากเลย ไปไปมาๆ ฮานอยลาวไทยพอๆ กันนะครับ เบิ้ลอย่างเดียวนะครับเนาะ ถ้าเบิ้ลจบเกมเลยนะครับ ถ้าเบิ้ลไม่ต้องพูดถึงเลย งวดหน้าน่าจะพอรู้แล้วครับเราจะซื้อตัวไหน 66 ออกไปแล้ว 44 ออกไปแล้ว งวดหน้าน่าจะเป็น 33 นะครับ <laughs> 33 88 ประมาณนี้นะครับเนาะ ประชดซะเลย <laughs> ส่วนใครถูกดีใจด้วยนะครับ ส่วนใครถูกดีใจด้วย บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก เสียดายมาก เกินความคาดหมายนะครับเนาะ มีใครถูกไหม อาจารย์เซียนในช่องของเราก็น่าจะวืดเหมือนกันนะครับเนาะ ไปดูเดิน พี่ชายใจดีนะครับ วิ่ง 0 รอง 1 บนครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ เลขเด่นไม่มานะครับเนาะ เลขเด่นไม่มา จับคู่ก็ยากนะครับเนาะ ล่างก็ 57 วิ่ง 5 วิ่ง 7 นะครับ จับคู่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เข้าเหมือนเดิม ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่เข้า จับคู่ลำบากนะครับ แต่ละอาจารย์ แต่ละอาจารย์แต่ละเซียนนะครับ ก็มาที่เซียนเลขบนนะครับ วิ่งบน 0 รอง 7 ก็ไม่มาทั้งวิ่งนะครับเนาะทั้งวิ่งทั้งบนตัวเด่นตัวรองเลย ไม่เข้านะครับ จับคู่ให้ก็ไม่เข้านะครับเนาะอย่างที่บอกนะครับเลขวิ่งเลขเด่นไม่มาจับคู่ลำบากนะครับ บอกเลยลำบาก พี่ชัยใจดีชุด3ตัวก็ไม่เข้าเหมือนกันครับเนาะในเมื่อชุดมันไม่เข้าชุด3ตัวก็คล้ายๆกันนะครับเซียนใจดีนะครับ มาเซียนใจดี บนล่างวิ่ง0รอง1นะครับ ไม่เข้าเหมือนกันนะครับเนาะวิ่ง0รอง1จับคู่ก็ลำบากนะครับเนาะไม่ว่าเซียนไหนอาจารย์ไหนนะครับเนาะถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มานะครับ จับคู่เป็นเรื่องยากมากเซียนใจดีก็ไม่มา ลุงใจดีของเราก็เหมือนกันนะครับ ลุงใจดีให้วิ่งบนล่าง วิ่ง9รอง0จับคู่ก็ไม่เข้านะครับ จับคู่ก็93 94 95 90นะครับเนาะ94 9ก็ตีลัง6ตีลังกานะครับเนาะถ้าเป็น6 4ก็จะได้ตัวกลับอยู่สำหรับคุณลุงใจดีนะครับเนาะส่วน FC ใจดีนะครับ วิ่งบนล่างวิ่ง6รอง7ก็เข้าไปที่6นะครับ FC ใจดีนะครับเนาะแต่จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่6 1 6 7 6 8นะครับ เด่น6ก็จริงนะครับเนาะจับคู่6 1 6 7 6 8เลขวิ่งเข้าเลขวิ่ง FC ใจดีแม่นนะครับแม่นมาก FC ใจดี มาตัวเด่นเลยนะครับเนาะตัวเด่นตัววิ่งตัวเด่นตัวเอกเลย แต่จับคู่ไม่เข้านะครับ จับคู่ไม่เข้าส่วนบ่าวสารคามก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนาะบ่าวสารคามชอบว่าพูดประจำว่าชอบหลัก7มาก 70 71 79นะครับ ไม่มานะครับไม่มีหลักรองคือหลัก6นะครับ60 61 67ไม่มีนะครับ ถูกแต่6ตัวเดียวนะครับ4ไม่มานะครับ แน่นอนมากเลย ห่างไกลความเจริญนะครับเที่ยวนี้ห่างไกลความเจริญมาก เกินความคาดหมายนะครับบางส่วนใครถูกดีใจด้วยนะครับใครถูกดีใจด้วยเซียนทวีนะครับ เลขตาราง209 764 765นะครับ765ก็ไม่เข้านะครับเนาะเลขตารางก็มา6ตัวเดียวครับเที่ยวนี้ เลขออกอย่างนี้นะครับเนาะก็ลำบาก คนไหนเข้าก็สุดยอดครับเนาะดีใจด้วย ใครถูกดีใจด้วยนะครับใครถูกก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับเนาะถูกหรือไม่ถูกยังไงก็ว่ากันนะครับเนาะส่วนบ่าวสารคามไม่ถูกนะครับไปลุ้นนอยกันต่อดีกว่าก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะงวดหน้าว่ากันใหม่นะครับถ้าใครยังสู้ต่อบ่าวสารคามลุยต่อเหมือนเดิมนะครับเนาะตัวที่จะเป็นยังไง อุตส่าห์คนกลัวเลขเบิ้ลก็ยังเบิ้ลอยู่นะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ วันหน้าว่ากันใหม่ ดูที่จะกล้าเบิ้ลติดต่อกันทุกงวดไหม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วย คลิปนี้ก็สวัสดีครับ